ไอ้ความคิดเนี่ยบางครั้งเขาใช้คำว่าจิตเนี่ย หลวงปู่ดูลย์บอกว่าจิตเห็นจิตเป็นมรรค มรรคก็คือแนวทางการปฏิบัติ สำคัญเลยถ้าจิตเห็นจิตได้เนี่ยมันแยกออก มันเห็นตัววิญญาณถ้าจิตเห็นจิตเนี่ยไอ้วิญญาณเนี่ยคือมันเป็นมันเป็นผู้รู้อีกทีหนึ่ง จิตเดิม ที่มันอยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างเป็นตัวต้นเหตุทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้แหละไอ้ตัวจิตนี่แหละ ปุถุชนทั่วไปเขาเอาจิตไปรวมกับความคิดจิตไปรวมกับเวทนาต่างๆพอไปรวมมันก็มาเป็นเราไอ้จิตที่มันมีอวิชชาว่าเราอย่างนี้ ความเจ็บของเราความปวดของเราความสบายของเรา ความคิด ที่เป็นเรา ผลจากจิตเห็นจิต เป็นนิโรธเลย จิตเห็นจิตเมื่อไหร่เป็นนิโรธคือมันหมดแล้ว มันหมดตัวที่จะไปรับ ขันธ์ห้า เพราะมันขันธ์ห้ามันพ้นจากเราไปเองตอนนี้เราเอาขันธ์ห้าเป็นเรา